สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเดินเที่ยวดู ทะเลหิมะนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่1 องศานะคะ เมื่อคืนหิมะตกทั้งคืนเลย ชาติ ดูนะคะ ตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน หิมะหนาประมาณเกือบ10เกือบ5-6 เซนนะคะ ดูนะคะข้างหน้าเราลานข้างหน้าเนี่ยเป็นสวนนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ที่ ลานหญ้านะคะ ดูนะคะทุกคน แบบว่าจุกๆเลยนะคะ ข้างหน้าเป็นเนินนะคะ เป็นเนินกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่า ปกคลุมไปด้วย ทะเลหิมะนะคะ ทั้งเมืองจะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีสีอื่นปนเลยนะคะ ขาวขาวกับดำ ดำก็จะเป็นแนวต้นไม้แกนต้นไม้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นขาวหมดเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะมีแต่กิ่งก้านนะคะใบร่วงหมดแล้วนะคะ ต้านไม่ไหว เราเดินเล่นกันนะคะ วันนี้ น้อยคนนะคะ ที่จะมาเดินเล่นนะคะ นอกจากว่า เพราะว่ามันหนาวมากนะคะ ไม่ใช่เวลา <laughs> ไม่ใช่เดินเล่น ไม่ใช่เวลาเดินเล่นนะคะ เราดูคู่นั้นนะคะ ข้างหน้าเราเขา พาหมามาจูงนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ดูฟังเสียงนะคะ รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าแบบเฉพาะเดินหิมะนะคะ ไม่งั้นลื่นมาก
Danke, stand der Winter.
Herrlich, oder?
Ja.
Super.
Ja, mal schön so früh.
Ja, mir taugt's. Ja.
Ja.
Passt eh.
Mal gescheite Luft und alles.
Ist einmal anders, ne?
Ja, also jetzt kenne ich die.
Ja, ich habe noch nicht.
Ja, mit
Tschüss. มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ ดีดี้ชอบผจญภัยนะคะ ดีดี้พาไปหาสิ่งที่แบบแปลกๆใหม่ๆนะคะ คนอื่นเขาก็ไม่ไปกันหรอก หนาว ดีดี้ หนาวไหม หนาวมาก หนาวมากนะคะ หนาวมาก
Winter Time.
อันนี้เป็นหน้าหนาวจริงๆแล้วนะคะ หน้า winter จริงๆแล้วนะคะ
Snow is falling. La la la.
เดี๋ยวใส่ถุงมือนะคะ หนาว วันนี้อุณหภูมิ1องศานะคะ อุณหภูมิ1องศาแล้วก็ หมอก ไม่ใช่หมอก หิมะลงตั้งแต่ ตอนกลางคืนแล้วค่ะ ตกหนามากเลยนะคะ เกือบ10เซนนะคะ บรรยากาศแบบโคตรฟินเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูนะคะ ตรงไหนไม่มีหลังคาตรงนั้นจะปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ อุ้ย10 เซนได้แล้วนี่ หนามาก ดีดี้เดินทิ้งแล้ว ชั่วร้ายมาก รองเท้าต้องเป็นรองเท้าอย่างดีเลยค่ะ ดีดี้รอด้วย <laughs> ดีดี้ตลกนะคะ บันเทิง ดีดี้บันเทิงมากเลย
เร็วเร็ว
เดี๋ยวตีจะแกล้งดีดี้ <laughs> เดี๋ยวดีจะแกล้งดีดี้
Schatz, komm her.
นาย <laughs> คม หนุกนานนะคะหนุก นาน
Diese Seite.
โอเค อยากกินบิงซูไหมคะ ได้น้ำแดงนะคะ สุดยอด ดูนะคะ เราเจอขุมน้ำนะคะ ขุมน้ำนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ก็ยังเดินลงไม่ได้นะคะ เพราะยังไม่หนาวพอยังไม่แข็งพอนะคะ ข้างหน้าเนี่ย บนแผ่นผิวน้ำนะคะ แข็งหมดแล้วนะคะ แต่ข้างล่างนี่ยังไม่แข็งตัวนะคะ
Schöner Foto.
มีการบอกว่ามาฝั่งนี้สิจ้าที่รัก เพราะว่ามันจะสวย เราลุยป่านะคะ ดูบรรยากาศในป่าตอนหิมะตกเป็นยังไงนะคะ รู้แล้วนะคะ พวกสัตว์ป่าก็จะอยู่ยังไงนะคะ ก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ หิมะจะไม่ปกคลุมนะคะ จะมีที่ให้หลบนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ พวกกวางเอยกระต่ายเอยนะคะ เพราะว่าใบไม้ รับหิมะไว้หมดแล้วนะคะตรงพื้นนี่ก็โอเคนะคะไม่หนาวนะคะ ไม่มีน้ำแข็งไม่มีหิมะนะคะ ถ้าเกิดน้ำแข็งกว่านี้นะคะพื้นนี่แข็งเราสามารถเดินไปได้นะคะเนี่ย ไปต่อค่ะ
ไปไหนครับ
ไปซื้อส้มตำปลาร้าอยากกินอยากกิน แล้วก็ไปซื้อน้ำแดงด้วยนะคะ น้ำแดงเอามาใส่บิงซู ดูแนวป่าสนนะคะ สวยงามนะคะ ดีดี้ชอบพาเข้าป่านี่ So chic นะชัด ดิกดีดี้คอม
Wir gehen nur. Ich kein Winter.
เช้าเช้าออกกำลังกายนะคะ เฮ้ย มันสนุกอะไรอย่างนี้ ดูเหมือนจะหนาวนะคะแต่ว่า ยังดีกว่าที่ว่า ทำท่าว่าจะหนาวนะคะจะหนาวมากนะคะ ถ้าเกิดข้าวหนาวจริงๆไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เดินขึ้นเนินนะคะ ดูรองเท้านะคะเสียงดังนะคะเดินฟรุดฟรุดฟรุดนะคะ ทำปฏิกิริยากับน้ำแข็ง เพราะรองเท้าจะต้องมีแบบว่า เกาะพื้นถนนอย่างดีเลยเกาะพื้น หิมะอย่างดีเลยนะคะ
ไม่งั้นลื่นนะคะ
เหมือนขนมก้อนเมฆบ้านเรานะคะขนมปุยฝ้ายนะคะเบาบาง จริงๆนะคะถ้าได้น้ำแข็งนะแต่ว่า จะถ้าได้อะไรนะ เฮรูบอยนะคะน้ำแดง จะเลิศมากเลยค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าดีดี มา
Nicht hier.
คม คม หลบทำเป็นหลบนะคะ <laughs> mini heart เฮ้ย น่าเอ็นดู น่าสงสารนี่ฝรั่งคนนี้ เสียท่าเราแล้ว
Ist kalt im Schuh? Nein.
ไหน
Na, hier auch nicht.
ดู
Nein.
ปกติจะปกคลุมไปด้วยสีเขียวนะคะ มีทุ่งหญ้า ป่าเขา ต้นไม้นะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ย ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ action ตรงนี้นิดนึง ดูแนวป่านะคะ บรรยากาศในรูปจริงๆเลย อะไรที่จอดอยู่ข้างนอกนะคะ โดยไม่มีหลังคานะคะ สภาพก็จะปกคลุมไปด้วย หิมะหมดเลยนะคะ
Ja, mit dem ist da hinten aufgegangen, jetzt kommen wir so über irgendeinen Pfad wieder zurück.
Ja.
Was die Vierer ist auch neu, ne?
Ja, ist das überhaupt Schnee unten?
Nee, ja, aber.
กลัวลื่นนะคะ ถึงยางล้อยางจะดีนะคะ หิมะยังตกเรื่อยๆนะคะ ตกแรงกว่าตอนที่เราเพิ่งเดินออกมานะคะ ที่จริงเราเอาร่มมาด้วย
ยังไม่มีค่ะที่รัก แต่เป็นตลกนี่
Zu warm.
เดินเดินไปแล้วนะคะเราไม่เจอใครเลยนะคะ นอกจากคู่ที่จูงหมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศไม่น่าจะออกมาเดินเล่นนะคะ เพราะมันหนาวเหลือเกินนะคะ ดีดี้หนาวไหม Cold car
Kalt? Nein.
Yeah, car.
1 Grad minus. Nicht mehr.
-1 องศา ตอนนี้-1 องศาแล้วนะคะ
Also nicht kalt. Dann ist viel kälter, nicht so viel Schnee.
ที่ ไม่หนาวนี่คะเพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าค่อนข้างจะหนานะคะ รองเท้าก็รองเท้าอุ่นมากนะคะ แล้วเสื้อนี่ก็เสื้อใส่สี่ชั้นนะคะ <laughs> ใส่เสื้อสี่ชั้นนะคะ ส่วนกางเกงนั้นเราใส่สองชั้นนะคะ ไม่รวมกางเกงในนะคะ เขามาแซะชนะหิมะออกจากถนนนะคะ
Und hinten kommt Salz.
อือฮึ
Das und dann
แล้วเดี๋ยวเขาจะใส่เกลือนะคะ
nicht mehr gefroren.
Snow is falling.
Schneefall.
หิมะเริ่มหนาลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ดีนะคะมันจะเป็นฝอยๆนะคะ ลงมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบก้อนๆกลมๆใหญ่ ๆ นะคะ แป๊บเดียวก็จะเต็มเมืองเลยนะคะ เราเจออีกคนนึงนะคะ เดิน Nordic Walking นะคะ ออกกำลังกายตอนเช้าๆ มาเคลียร์อีกรอบนึงนะคะ จีจี้ เนินเขานี้นะคะ เป็นป่าเนินเขาเล็กๆนะคะ เราเดินออกกำลังกาย ตอนหน้าร้อนประจำนะคะ เส้นทาง ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้าน เข้ามาให้อาหารนกนะคะ อาหารมาให้นกนะคะ
Mann gibt Futter für die Vögel.
ดูนะคะเขาเอาอาหารนก เอาอาหารมาให้นกนะคะ แล้วก็พวกกระรอกด้วยนะคะ โย่ยำยำ ก็จะทำรังให้นกนะคะ ในแนวป่านะคะ แล้วก็จะมีคนที่อาสานะคะ จิตอาสาก็จะเอาอาหารมาให้นะคะ ตรงนี้มีหลายรังอยู่นะคะ
Snow is falling.
Frosty
The snowman, la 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 la.
the snowman ลาลา Frosty the snowman มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่หนาว เราไม่รู้สึกว่าอยากจะใส่ ถุงมือเลยนะคะ เพราะว่า ยังได้อยู่นะคะ ก็เลยไม่ใส่นะคะ ดูนะคะเขา เอานก <laughs> เอาอาหารมาให้นกนะคะ จิตอาสานะคะของเมืองนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นอะไร ดูนะคะ อันนี้เป็นของกวางนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้นนะคะ เขาเอาหญ้ามาให้ด้วยนะคะ ให้กวางน้อย เอาหญ้ามาให้ด้วย นะคะ เพื่อกวางจะได้กินนะคะ หญ้าแห้งนะคะ
Aha, ja, gut, dass wir's was. Kann man machen.
Bye bye.
Schönen Tag noch.
Danke. See you. I do for you. I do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 . <laughs> Ciao, ciao, ciao. Ciao. ดูดูดู แกล้งนะแกล้ง เหมือน ซุ้มน้ำแข็งเลยนะคะ ซุ้มน้ำแข็งลอดซุ้มน้ำแข็งกันนะคะ เหมือนเราเดินลอดซุ้มน้ำแข็งเลยนะคะ ต้นไม้นี่ยังร่วงไม่หมดนะคะ ก็จะมีสีสันนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ เฮ้ยสวยอยู่นะคะ นอกจากสีขาวดำแล้วน้ำเงินแล้วนะคะ เขียวแล้วนะคะ ก็จะมีสีออกแดงๆหน่อยนึง
ดีดี
เฮ้ย เฮ้ย ดีที่แกล้งต้นไม้นะคะ ดีดี ทำไรทำไร หิมะตกต่อเนื่องเลยนะคะ ยังไม่หยุดเลย ดูขุมน้ำนี้นะคะ ผิว หน้านะคะ ผิวหน้า จะแข็งหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังแข็งไม่เต็มที่นะคะ ก็จะเดินเล่นบนผิวน้ำผิวหน้าผิวน้ำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะบรุมลงไปข้างในนะคะ อลังการมากเลยค่ะ สวยงามมาก ดีดี้หลบไปไหนแล้วเมื่อกี้ ชอบหลบชอบแอบ หลบไปแกล้งเราเหลาเลยนั่นท่าทาง ว้าว สวยงามค่ะ เจอน้องหมานะคะ สาวจูงน้องหมา เอาสโนว์ออกนะคะ รถนี่ต้องยางอย่างดีเลยนะคะ ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ลงข้างทางหมดนะคะ ไม่เห็นรถแล้วนะคะ จุดรอรถบัสนะคะ ของเมือง อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดรอรถบัสนะคะ ดูเจ้าหน้าที่แซะหิมะกลางถนนนะคะ เขาจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ครบชั่วโมงแล้วก็จะเปลี่ยนคนแซะอีกทีหนึ่ง เริ่มหนาวแล้วค่ะ ฟินนาเร่จริงๆ มาเจอลานหิมะอีกลานหนึ่งนะคะ ลานหน้าบ้านเราเอง ทุ่งกว้างมากเลยนะคะ โอ้ย ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ เริ่มหนามากนะคะ เริ่มจะเดินไม่ไหวแล้ว มันหนาเกิน ดูนะคะ มีคนมา ปั้นตัว snowman นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย น้อง snowman นะคะ ใครทำมาเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงคะ ชอบไหมคะ หิมะที่นี่นะคะ ปกคลุมเมืองทั้งเมืองเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินมาประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่หนาวเท่าไหร่ยังไม่ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดีดีบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>